สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คอนเทนต์ระหว่างช่อง Eakko กับ Denimio กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมอ่ะได้ปล่อยคลิป Denim Novice อี พี สาม ไปนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสอนการซื้อยีนจากเว็บไซต์ Denimio เนี่ย ผมก็ได้ขอโอกาสในการรีวิวยีนไซโต Musashibo Benkei กับ Denimio ไปนะครับ ปรากฏว่า Denimio ก็ไม่รอช้าเลยนะครับ ก็ส่งยีนไซโต Musashibo Benkei มาให้ผมรีวิวอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เหมือนเดิมนะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนรหัส เอส สามร้อย วี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า โอ แซด เอ็ม บี นะครับผม เป็นยีนที่ชื่อว่า Musashibo Benkei นะครับผม เป็นยีนทรงกระบอกตรง Relax Straight นะครับ เป็นยีนกระบอกใหญ่แบบใส่สบายๆนั่นแหละ ผ้าหนา ยี่สิบห้า ออนซ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยีนตัวนี้นะครับได้แรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับ จากพระนักรบที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงยุคสงครามเฮจินะครับ ซึ่งผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระนักรบคนนี้มากมายเลยนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ประวัติของไซโต Musashibo Benkei นะครับ ไซโต Musashibo Benkei เป็นพระนักรบนะครับที่เกิดในช่วงยุคสงครามเฮจินะครับ ก็ราวๆปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดก่อนสงครามเซงโกคุนะครับถึง สี่ร้อย กว่าปีเลยนะครับ เพราะว่าสงครามเซงโกคุอ่ะจะเกิดในช่วงปีคศหนึ่งห้าเจ็ดสาม นะครับผม เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เก่าแก่กว่านะครับผม ตัวเบงเคเองเนี่ยนะครับเป็นเด็กกำพร้านะครับถูกทิ้งไว้ในป่านะครับ แล้วก็ถูกเก็บมาชุบเลี้ยงโดยพระนะครับ ซึ่งเหล่าพระเหล่านี้ก็คือเป็นพระนักรบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเบงเคก็เลยมีความสามารถในการฝึกใช้อาวุธได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวนะครับ แล้วก็ตัวเบงเคเนี่ยเกิดมามีรูปร่างใหญ่นะครับ ผิดมนุษย์มนานะครับ แถวๆนั้นอ่ะเขาก็เลยเรียกเบงเคว่าโอนิวากะนะครับ หรือว่าเจ้าลูกยักษ์นั่นเอง เบงเคนะครับก็ฝึกวิชาอยู่ที่วัดนะครับจนมีความสามารถนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีวิทยายุทธสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าเบงเคประสบปัญหาอย่างนี้ครับเมื่ออายุ สิบเจ็ด นะครับ พระที่เบงเคชุบเลี้ยงนะครับถูกใส่ร้ายนะครับก็ทำให้ตัวเบงเคเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในวัดนี้ได้อีกต่อไปเบงเคก็เลยต้องมาเป็นนักบวชนอกรีตนะครับหรือเรียกกันอีกชื่อว่าอารัชชีนะครับแล้วก็เป็นพระที่คอยดักปล้นเหล่าทหารนะครับแล้วก็เก็บดาบซามูไรเหล่านั้นมาสะสมเอาไว้นะครับเบงเคเองก็ออกปฏิบัติการดักปล้น พวกเหล่าทหารเนี่ยอยู่แถวแถวสะพานโกโจนะครับที่กรุงเกียวโตนะครับผม เบงเคเนี่ยก็ทำการเก็บดาบไปได้เรื่อยๆนะครับจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มนะครับเกือบจะฟินแล้วนะครับพอมาถึงเล่มที่ หนึ่งพัน เนี่ยครับเบงเคได้มาพบกับผู้ชายในตำนานนะครับนั่นก็คือมิยาโมโตะโยชิซึเนะนะครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับเป็นเด็กเพียงแค่อายุ สิบสี่ ปีนะครับแล้วก็มีความสามารถมากๆนะครับเบงเคได้ทำการต่อสู้นะครับปะทะกับโยชิซึเนะนะครับซึ่งอายุน้อยกว่านะครับด้วยความว่องไวของโยชิซึเนะนะครับก็สามารถที่จะเอาชนะเบงเคได้นะครับและเบงเคก็ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีนะครับ ด้วยความที่โยชิซึเนะเป็นเด็กที่มีบารมีนะครับแล้วก็มีความสามารถแล้วก็จะเติบใหญ่ในอนาคตนะครับเบงเคก็ได้ถวายตัวรับใช้นะครับเป็นผู้พิทักษ์ให้กับโยชิซึเนะตลอดมานะครับผมเบงเคนะครับได้ทำการร่วมรบกับโยชิซึเนะนะครับมาในหลายๆศึกหลายๆสมรภูมินะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับจนกระทั่งมาถึงศึกสุดท้ายนะครับที่โยชิซึเนะนะครับได้ทำการร่วมรบกับฟูจิวาระโนโยริโมโตะนะครับพี่ชายต่างมารดาของตัวเองนะครับจนกระทั่งพี่ชายต่างมารดาคนนี้ได้ใส่ร้ายโยชิซึเนะนะครับว่า โยชิซึเนะเป็นกบฏนะครับเลยทำให้โยชิซึเนะเนี่ยต้องหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะครับแล้วก็เบงเคก็ได้ติดตามไปด้วยนะครับจนกระทั่งหนีไปจนสุดทางแล้วนะครับแล้วคราวนี้ก็คือ โยชิซึเนะเนี่ยก็มองแล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดจากการหลบหนีครั้งนี้ได้แล้วนะครับโยชิซึเนะเนี่ยเขาก็เลยทำการคว้านท้องตัวเองนะครับในศาลเจ้านะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำพิธีคว้านท้องนะครับตัวเบงเคเองเนี่ยนะครับก็ได้เอาตัวเองเนี่ยปกป้อง ปกเอาตัวเองนะครับปกป้อง หน้าประตูเอาไว้ครับไม่ให้ ตัวทหารหรือพวกทหารที่มาไล่ล่าโยชิซึเนะเนี่ยเข้าไปทำร้ายโยชิซึเนะได้นะครับเพื่อให้เขาสามารถทำพิธีคว้านท้องได้สำเร็จนะครับตัวเบงเคเองก็ยืนนะครับแล้วก็รับลูกธนูนะครับมหาศาลเลยนะครับรับเป็นหลายๆดอกเลยนะครับแล้วก็ไม่ยอมล้มนะครับสร้างความตื่นเต้นตื่นตระหนกให้กับทางทหารฝ่ายตรงข้ามมากๆเลยนะครับว่าโอ้เบงเคนี่แบบสุดยอดนะครับแข็งแกร่งจริงนะครับธนูมาหลายร้อยดอกก็ยังไม่ล้มนะครับผมทำให้เนี่ย เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นที่จดจำนะครับแล้วก็เบงเคเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับว่าเป็นพระนักรบที่มีความซื่อสัตย์นะครับเป็น เป็นข้าของนายที่ดีนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับผม ในการยืนรับธนูของเบงเคเองเนี่ยนะครับ มีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าเบงเคโนะทาชิโอโจนะครับเขาเรียกว่าการยืนตายแบบเบงเคนะครับ ซึ่งภาพภาพนี้ก็จะเห็นได้นะครับในภาพวาดนะครับในฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนก็ น่าจะชื่นชอบนะครับกับประวัติของเบงเค เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของเบงเคสนุกไหมครับอ่าทีนี้เรามารีวิวยีนกันเลยดีกว่านะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนในคอลเลกชันของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นผ้าหนาถึง ยี่สิบห้า ออนซ์นะครับผมแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยที่ลองจับดูนะครับก็เออมีความหยาบกระด้างดีเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูตัวป้ายหนังก่อนเลยนะครับ ป้ายหนังตัวนี้นะครับลองจับดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มนะครับผมสอบถามไปที่ทาง Denimio แล้วนะครับเป็นหนังวัววากิวนะครับผมโอเคเนี่ยจับดูแล้วเออ feeling มันแปลกนะมันไม่เหมือนกับเออป้ายหนังวัวทั่วไปนะครับแล้วก็มีการสกรีนลายสีดำนะครับแล้วก็มีการปั๊มจมที่สวยงามนะครับ เนี่ยฮะลองดูมิติของมันนะครับเออมันก็จะดูแบบเออค่อนข้างจะมีผิวที่นุ่มนวลมีรูปเบงเคอยู่ตรงกลางนะครับส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอักษรญี่ปุ่นเบงเคทางด้านขวาเป็นอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่าเบงเคนะครับแล้วก็จะเป็นเลขล็อตครับ ยี่สิบสี่ขีดสองศูนย์แปด เอว สามสิบห้า นะครับขายาว สามสิบสี่ ด้วยกัน อยากให้มาดูตรงป้ายกระดาษนะครับป้ายกระดาษอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับเขียน ไว้ว่า Samurai Jeans Jeans S สามพัน วี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า on ขีด เอ็ม บี นะครับแล้วก็เป็นรูปเบงเคนะครับนี่ครับเท่มากนะครับถือง้าวอยู่นะครับแล้วก็มีคำว่าเบงเคภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับหลังๆซามูไรเองก็พยายามเขียนภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้นนะครับเพื่อสื่อสารให้กับคนทั่วโลกได้เข้าใจนะครับว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยีนซามูไรเป็นยังไงนะครับผมทีนี้อยากให้มาดูตรงนี้ครับ ตรงบริเวณลายนกนางนวลด้านหลังตรงนี้เป็นการ paint นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับยีนตัว Battle of Kawanakajima ที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับแต่ว่าอันนี้จะ paint เป็นสีขาวนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับก็ยังมีร่องรอยของฝีแปรงอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับเนี่ยก็จะที่เห็นอยู่นะครับก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับทีนี้ผมอยากจะให้มาดูตรงหูเข็มขัดครับผมหูเข็มขัดตรงนี้เป็นหูเบี่ยงนะครับเนี่ยครับสำหรับใครที่ชอบยีนหูเบี่ยงตัวนี้ โอเคเลยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเขาเบี่ยงออกมาได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็เป็นหูที่ค่อนข้างหนานะครับมีความสวยงาม ทีนี้อยากจะให้มาดูตรงบริเวณปลายขาครับ ปลายขาเนี่ยปลายขาจะเป็นริมนะครับซึ่งจะเป็นริมด้ายสีทองนะครับกับด้ายสีเงินนะครับตีเกลียวกันออกมาอย่างสวยงามนะครับถ้าเราพลิกๆดูเนี่ยเราจะเห็นประกายของสีเงินกับประกายสีทองเนี่ยสลับไปมานะครับแล้วก็ตรง ปลายขาเนี่ยจะเป็นการเย็บลูกโซ่นะครับก็เป็นลูกโซ่สีทองนะครับ ส่วนฝั่งโค้งเนี่ยครับก็จะเก็บโค้งได้อย่างเรียบร้อยนะครับ เป็นด้ายสีขาวแล้วก็มีด้ายสีเงินเออไม่ใช่โทษทีด้ายด้ายสีทองตีคู่กันออกมานะครับ โอเค ทีนี้อยากจะให้มาดูตรง coin pocket ด้านหน้าครับ coin pocket ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นการดีไซน์ใหม่นะครับ เพราะว่าจะแตกต่างจากโมเดลที่ผ่านมานะครับ คือตรงนี้โชว์ริมออกมาเลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็จะมีการ เย็บด้ายสีขาวนะครับ เป็นลายนกนางนวลเข้าไปตรง coin pocket เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอัตลักษณ์ใหม่นะครับ เป็นการดีไซน์ใหม่จากทีมดีไซน์ของซามูไรเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อยากจะให้มาดูตรงนี้ครับ กระดุมนะครับ กระดุมเนี่ยเป็นกระดุมรมดำนะครับ เป็นกระดุมโดนัทรมดำซึ่งเป็นสีดำด้านเลยนะครับ สวยมากนะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยผมเองก็ยังไม่ค่อยได้เห็นกับยีนซามูไรรุ่นเก่าๆมากนักนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียที่เขาได้คิดใหม่ทำใหม่ขึ้นมานะครับ เราดูตรงบริเวณเป๊กหลังครับ เป๊กหลังก็เป็นเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ผมอยากจะให้ดูซับในของยีนตัวนี้นะครับ ซับในของยีนตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายนะครับ โดยที่ภาพพิมพ์ที่พิมพ์เข้าไปเนี่ยนะครับ เป็นภาพวาดในสมัยอดีตนะครับ เป็นภาพที่ชื่อว่าโอนิวากะมารุนะครับผม ภาพนี้จะเป็นภาพของเบงเคสมัยเด็กฆ่าปลาคาร์ฟยักษ์นะครับ ซึ่งในนี้มันมีอีกตำนานหนึ่งที่เขากล่าวว่าเบงเคเนี่ยนะครับเอ่อก็ได้ศึกษาเรียนที่วัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ทราบว่าแม่ของตัวเองเนี่ยนะครับถูกปลาคาร์ฟยักษ์ตัวนี้นะครับเอ่อกินเข้าไปนะครับที่น้ำตกบิชามอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเบงเคเองก็ทำให้ตัวเองต้องไปฝึกวิทยายุทธนะครับ ฝึกวิชานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปฆ่าปลาคาร์ฟยักษ์ที่นี่นะครับ จนตายได้นะครับ เป็นการแก้แค้นนะครับ แล้วก็เป็นภาพวาดที่มีชื่อเสียงนะครับ ศิลปินนะครับชื่อว่ายูทากาวะคูนิโยชินะครับ เป็นคนที่ทำภาพภาพนี้ขึ้นมานะครับผม ทีนี้ก็มาดู care tag ครับ care tag ก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ เขียนว่า เอส สาม ศูนย์ ศูนย์ วี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า on ขีด เอ็ม บี สามสิบห้า cotton ร้อยนะครับผม โอเค โดยภาพรวมแล้วยีนตัวนี้เป็นยีนที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าการรอคอยนะ ปกติแล้วอ่ะยีนซามูไรใช่ไหม เขาก็จะเอาซามูไรมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ แต่รอบนี้เขาเอาพระนักรบมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับ ซึ่งความแตกต่างมันเนี่ยก็ ดีตามที่เราเห็นอยู่นะฮะ ดีไซน์มันก็จะดู มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นที่แตกต่างจากยีนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็เป็นยีนที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากเอาไว้นะครับ ยีนรหัสนี้นะครับ เอวมันจะเล็กกว่าซามูไรทรงมาตรฐานทั่วไปนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยรอบเอวเก้าสิบเนี่ยผมอาจจะใส่ยีนทรงนี้ได้อยู่ที่เอวสามสิบหกหรือเอวสามสิบห้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่า รอบเอวประมาณนี้ถ้าเป็นยีนซามูไรรุ่นอื่นเนี่ยผมจะใส่ที่ประมาณเอวสามสิบสี่หรือเอวสามสิบสามเออก็ยังพอได้อยู่นะครับดังนั้นก่อนซื้อก็เช็ครอบเอวตัวเองแล้วก็ดู size chart นะครับทาง Denimio เนี่ยเขามี size chart เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมซื้อก่อนดูนะครับผมอ๋อไม่ใช่ดูก่อนซื้อโอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Musashibo Benkei ตัวนี้นะครับเป็นยีนที่สวยงามนะครับแล้วก็มี detail ดีมากๆเลยนะครับผมทีนี้มาถึงเวลาให้โค้ดส่วนลดกันแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับให้พิมพ์โค้ดส่วนลดนะครับ Eakko X Denimio สิบสอง นะครับผมรับส่วนลดไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมล็อกอินก่อนที่จะใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี้ยใช้ได้เฉพาะยีนซามูไรเท่านั้นนะครับรอบนี้ทาง Denimio เนี่ยจัดมาสำหรับแฟนซามูไรโดยเฉพาะเลยนะครับซื้อได้แค่เฉพาะซามูไรเท่านั้นนะครับดังนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะซื้อยีนตัวนี้และได้รับโค้ดส่วนลดนะครับหรือจะดูเป็นรุ่น limited อื่นๆของซามูไรหรือจะเป็นรุ่นมาตรฐานอื่นๆของซามูไรก็ได้นะครับได้ทุกอย่างเลยที่เป็นสินค้าซามูไรนะครับและที่สำคัญนะครับยังมีของสมนาคุณให้นะครับใครก็ตามที่ใช้โค้ดส่วนลดนี้รับเข็มที่ระลึกไปเลยนะครับมีสามแบบด้วยกันนะครับมีเป็นแบบโลโก้ซามูไรแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นแบบโลโก้ Denimio อีกสองแบบด้วยกันซึ่งทาง Denimio เนี่ยจะสุ่มให้นะครับว่าเราจะได้แบบไหนนะครับและใครก็ตามครับที่มียอดช็อปนะครับเกิน สามหมื่น เยนนะครับหรือก็ประมาณ เก้าพัน บาทไทยเนี่ยนะครับ ทาง Denimio เองเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกเป็นของที่ระลึกพิเศษนะครับมอบให้นะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะมอบอะไรให้นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็รอลุ้นเอานะครับถ้าใครมียอดช็อปประมาณนี้ก็จัดไปเลยนะครับใครมีไอเดียจะซื้ออะไรตอนนี้ก็ เตรียมตัวได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งยีนซามูไรกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวผมก็จะหายีนตัวเด็ดๆเจ๋งๆมารีวิวให้เพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวลาไปพร้อมกับ fit pic ของเจ้า Musashibo Benkei ตัวนี้โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย Eakko.